สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาอัปเดตต้นพุทราที่เฮาได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปเมื่อต้นกุมภานะคะ อันนี้กะผ่านไป 2 อาทิตย์ น้องก็จะแตกออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็จะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไว้ที่สุดประมาณสองกิ่งค่ะ ผ่านมา 5 เดือนนะคะ อันนี้เป็นเดือนกรกฎาคมค่ะ น้องที่เฮาจะตัดแต่งกิ่งแล้วก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ จากกิ่งที่เฮาเหลือไว้เด้อค่ะ นี่ก็จะแตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้เลยค่ะ กะปลูกแบบธรรมชาติเนาะค่ะ ตามมีตามเกิด อาจจะติดผลบ่กะ อันนี้กะต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ ลุ้นผล กะแน่นอนว่าปลูกแบบธรรมชาติตามธรรมชาติอีหลีกะจะมีพวกแมง พวกแมลง พวกศัตรูพืชมารบกวนแน่ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราก็จะพามาชมอีกมุมหนึ่ง อันนี้เป็นพันธุ์ดูไบนะคะ เน้นใบค่ะ บ่ได้เน้นติดผลเลย ใบใหญ่มาก งามมากเลยค่ะ ใหญ่แบบว่าปิดตาได้ข้างหนึ่งเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ต้นนี้จะเป็นพุทราสามรสนะคะ อันนี้ก็เริ่มติดดอกแล้วค่ะ รอลุ้นเหมือนกันว่าจะติดผลบ่ เยอะค่ะ อันนี้ติดดอกเยอะมากเลยค่ะ โดยตอนช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีพวกผีเสื้อ พวกผึ้ง พวกแตนนะคะ มาซอยผสมเกสรอยู่ต้นนี้ นี่เจ้าถิ่นค่ะ เข้าใกล้บ่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ